ปารีสทริปนี้หมดไปเท่าไหร่มาดูกัน ครั้งนี้เราไปปารีสแล้วก็ไปต่อที่สวิสนะคะ เดี๋ยวมาแยกค่าใช้จ่ายที่อยู่ปารีสให้ดูก่อน ค่าตั๋วเครื่องบินการบินไทยนะ บินตรงคนละ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ แล้วก็ส่วนขากลับเนี่ยเป็นจองผ่านเอเจนซี่คนละประมาณ สองหมื่นสองพัน ค่ะ ต่อไปเป็นค่าโรงแรมนะคะ พักที่เดียวเลย Hotel Montparnasse Paris นะคะ สี่คืน สามหมื่นหกพัน อันนี้รวมอาหารเช้าแล้วก็รวมขนมเครื่องดื่มนะคะ สถานที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ นอนแบบครอบครัว สาม คนนะ ใครอยากไปตามรอยก็สามารถไปได้ ราคาโอเคเลย ต่อไปค่าเดินทางค่ะ เราซื้อเป็น Paris Visit สำหรับ ห้า วันนะคะ ก็คือสามารถเดินทางโดยรถไฟแล้วก็รถบัสได้ฟรีภายในโซน หนึ่ง ถึงโซน สาม นะคะ คนละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ของเด็ก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็จะมีค่ารถไฟ อาร์ อี อาร์ เข้าเมือง แล้วก็ค่าแท็กซี่วันสุดท้ายนะ คนละประมาณ สองถึงสามร้อย ไม่ได้แพงมากนะคะ หลักๆก็จะเป็นบัสแล้วก็รถไฟนะคะ ส่วนค่าเข้าสถานที่ต่างๆก็คือไม่เสียเลย เพราะว่าเราเน้นเที่ยวข้างนอกนะคะ อย่างประตูชัยก็ไม่ได้ขึ้นข้างบนนะ หอไอเฟลก็ไม่ได้ขึ้นข้างบนนะคะ เที่ยวข้างนอกก็คือฟรีแล้วก็ไม่ต้องต่อแถว เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยเป็นวันชาติฝรั่งเศสค่ะ คิวยาวมากๆเลย แค่ถ่ายรูปชมวิวข้างนอกก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะ ที่สำคัญนะคะ บ้านเขาตึกรามบ้านช่องตามสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็คือค่อนข้างสวยเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเข้าพิพิธภัณฑ์ถ้าเราไม่ได้ไปอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะ แล้วก็เนี่ยชมวิวรอบๆเมืองขณะที่เดินไปตามจุดต่างๆนะคะ ก็มีที่ถ่ายรูปสวยๆ มีที่ให้ชมวิวสวยๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปพิพิธภัณฑ์ให้เสียตังค์นะ อันนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะคะ ล่องเรือก็ไม่ได้ไปนะคะ เวลาหมดก่อน อันนี้ก็ไปเที่ยวพระราชวังนะคะ เนี่ยถ่ายรูปข้างนอกก็ไม่เสียตังค์อ่ะค่าเข้าสนามเด็กเล่น ห้าร้อย บาท ส่วนค่ากินนะคะ ก็แพงตามสไตล์ยุโรปอะเนาะ เฉลี่ยถ้าเข้าร้านอาหารก็มื้อละประมาณ สองพันห้าร้อย แมคโดนัลด์มื้อละพันนะคะ เข้าซูเปอร์ซื้อน้ำดื่มขวดนึงขนมสองห่อก็ประมาณ ห้าร้อย บาทอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแพงแหละ สรุปปารีสสี่วัน ค่าเดินทาง สี่หมื่นสองพัน ค่าโรงแรม หมื่นสองพัน ค่ากิน เก้าพัน คนละ หกหมื่นสามพัน จ้า และที่สำคัญยังไม่รวมช้อปปิ้งจ้า หมดตัวเพราะช้อปปิ้ง